ครับก็สวัสดี ชาวว่าวทุกท่าน ด้วยนะ อ่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการทดสอบจุฬาภาคกลางนะครับ ขนาด แปดสิบ เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ทำอูฐไม่ดังนะครับ เพิ่งหัดทำอูฐนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะฝึกไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะดัง แต่ว่าก็ขึ้นดีนะครับ สายดี ข้อเสียอย่างเดียวคือ อูฐไม่ดังนะครับตัวนี้ เทสครั้งเดียวนะครับ ขึ้นเลย แต่ไม่ได้ถ่ายตอนวิ่งให้ดูนะครับ เพราะว่ามาปล่อยคนเดียววันนี้ ลมก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ปล่อยเชือกไปประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สอบถามรายละเอียด มาได้เลยนะครับ ขึ้นดีนะครับตัวนี้ วันนี้ก็วันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ เป็นลมหลงฤดูนะครับ เป็นลม ตรงทิศนะครับ ลมฤดูหนาว แต่ว่าตอนนี้ก็ฤดูร้อนแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ลองอีกตัวหนึ่งนะครับ ขนาด สองศอก หรือว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะครับ ไว้คลิปหน้าค่อยมาลองกันนะครับ วันนี้ก็ลองตัวเล็กไปก่อนครับ รอวันลมแรงๆค่อยลอง ตัว หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้เป็น กระดาษแก้วมันสีน้ำตาลนะครับ ออกเหลืองๆนิดนึงนะครับ สายได้ใจมากนะครับตัวนี้ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ อมรินทร์ Channel ด้วยนะครับ คลิปหน้าก็ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ